สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นๆของวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 ค่ะ ที่ต้องมาแล้วนะคะ เรากำลังเตรียมจะส่งสินค้ากันค่ะตัวนี้
ขณะนี้นะคะมีผลข่าวที่ค่ะ
รถแทรกเตอร์อิเซกิรุ่น NT554 54 แรงม้าอุปกรณ์ใบมีดดันดินหน้า
และอีก ไม่มีใครตั้งโครงการว่า หรือสามารถติดต่อได้ข้อความได้นะคะ
แล้วก็ผันไถใหม่จากนาซานะคะ
โดยที่ไม่จำเป็น ที่จะต้องไป
ปลายทางค่ะที่บ้านหนองข่าอำเภอเกษตรสมบูรณ์เมืองชัยภูมิค่ะ
ข้อมูลรางวัลเลย ขอเตือนประชาชน อย่าได้หลงเชื่อนะคะ
วันพรุ่งนี้รอรับสินค้าหน้าบ้านได้เลยนะคะ
ยังพบเบาะแสและแจ้งได้ ทาง
ขอบพระคุณความไว้วางใจจากคุณพี่อุดมและครอบครัวมากๆค่ะ
999 ตลอด
ตัวนี้นะ ปลายทางนะคะที่เมืองชัยภูมิค่ะวันพรุ่งนี้รอรับได้เลยนะคะ
และได้ Facebook เว็บไซต์นะคะที่จะเป็นการ
ท่านใดที่มองหากันอยู่สำหรับแทรกเตอร์มือสองหรืออุปกรณ์ต่อพ่วง
การออกรางวัลเปล่า ซึ่งแยกไว้ต่างหากค่ะ
สอบถามสั่งซื้อได้นะคะร้านเราอยู่กำแพงเพชรค่ะ
และต้องสิ้นผลจากการออกรางวัลเพื่อให้ลูกบอลหมายเลขครบตามลำดับ
มีบริการจัดส่งทั่วประเทศสามารถโอนจองสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ ปลอดภัยได้สินค้าชัวร์แน่นอน ขอบพระคุณค่ะ